สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อ วิธีการสะสมพระใหม่ หรือว่าแนวทางการสะสมเหรียญของหลวงปู่พัฒน์ ว่าเราจะสะสมในทิศทางไหนนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า มี เอฟ ซี ของช่องนครแง๊ะได้พิมพ์เข้ามาว่า พี่พระออกหลายรุ่นผมไม่รู้จะสะสมแบบไหนนะครับวันนี้ผมก็จะมาชี้แนวทางว่า เราจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเช่าตามรุ่นของหลวงปู่ทุกรุ่นแบบนี้ผมมองว่าเงิน เงินเพื่อนๆจะจมได้นะครับ ก็ให้เลือกเช่าเฉพาะพระรายการหลักเท่านั้น ก็เหมือนกับว่า ถ้าเราซื้อพระถูกรุ่นนะครับผมก็จะเปรียบเหมือนกับว่า ซื้อหุ้นถูกตัวนั่นเองเพราะว่าในอนาคตจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ บางคนอาจจะมองว่า เออ เห็นช่องนั้นช่องนี้รีวิวพระหลายรุ่นนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็คือว่าให้เราเลือกเช่าเฉพาะเป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับเลือกเช่ารุ่นที่เป็นพระหลัก ก็จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ ในช่องของผมนั้นก็จะชี้คือจะชี้ตำหนิให้เห็นแต่รุ่นเป็นรุ่นคือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีแนวทางในการสะสมก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไป ชี้ให้เห็นแนวทางครับว่าเราจะเดินทางไปในทิศทางไหน ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็คือแนวทางการสะสมพระสำหรับผมนะครับ ผมจะยึดแนวทางของผมก่อน ผมจะเน้นพระหลักก็จะมีอะไรบ้าง พระหลักสำหรับผมที่ผมมองว่า ในอนาคต จะราคาจะขยับขึ้นนะ ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆจะมีความคมชัด แล้วก็วาระจัดสร้างชัดเจนนะครับนี่คือพระ พระหลัก แบบนี้ จะมีมูลค่าเพิ่ม แต่ละรุ่นของผมนะที่จะสะสม ก็จะมีเจริญพรล่างนะ ที่ผมเล่นอยู่ เสือคาบแก้ว เนี่ย เสือคาบแก้วครับเนี่ย เหรียญที่มีความคมชัดนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราเล่นพระตามทุกรุ่นแบบนี้มันจะไม่ไหวนะ ก็ให้เลือกเล่นเป็นบางรุ่นเท่านั้น และเราก็เช่า เราต้องดูจากใบรายการว่า ในรุ่นนั้นสร้างอะไรแล้วก็มีพิมพ์อะไรพิมพ์พิเศษอะไร มีลูกเล่นอะไร จำนวนการสร้างเท่าไหร่วาระจัดสร้างเป็นอย่างไร จะประมาณนี้นะ เนี่ย การแนวทางการสะสมพระ ผมก็จะมีเจริญพรล่าง เสือคาบแก้ว เหรียญแอปเปิลโคตรเศรษฐี เหรียญเสาห้านะนี่แอปเปิลโคตรเศรษฐีเสาห้า แล้วก็เหรียญมหาลาภ เหรียญสร้างโรงพยาบาล เจริญพรบนนะครับนี่เจริญพรบนนี่นะ แล้วก็จะมีรุ่นรวยทรัพย์แสนล้านนี่นะครับนี่เนื้อเงินลงยาธงชาติ เหรียญที่มีความคมชัดแล้วก็ใบรายการจัดสร้างชัดเจนนะผมจะเล่นแบบเนี้ยเนี่ยเหรียญแอปเปิลเสาห้าโคตรเศรษฐีเนื้อเงิน แล้วก็เหรียญห่วงเชื่อมพัดทรัพย์แสนล้านที่ผมเล่นอยู่นะเนี่ยแนวทางการสะสมของผมเนี่ยดูความคมชัดดูความสวยงามนะครับเนี่ยและเพื่อนๆคิดว่าอนาคตจะไม่มีมูลค่าเพิ่มผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วบางคนบอกโอ้พี่ปั่นราคาปั่นอย่างนั้นอย่างนี้วงการพระปั่นราคาผมถามว่าการปั่นราคาถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเช่าผมเนี่ยแล้วราคาที่ผมตั้งไว้อะจะขายได้ไหมในวงการพระไม่มีการปั่นราคาหรอกครับถ้าเกิดว่าไม่มีคนเช่าหากันน่ะต้องเข้าใจการตลาดแบบนี้ด้วยที่ราคาขยับขึ้นเพราะว่ามีคนสะสมจำนวนมากแล้วเหรียญก็ค่อยๆน้อยลงคิดง่ายๆขนาดที่ข่าวออกแล้วถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวอ่ะขนาดใบการ์ดโปเกมอนอ่ะเขายังขายซื้อขายกันใบละยี่สิบล้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนรักในการสะสมเนี่ยมันจะเกิดการแย่งชิงกันทำให้ต้องมีการใส่ราคามูลค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเนี่ยเหรียญแบบนี้เนี่ยแล้วนี่ลิงยิ่งเป็นพระด้วยทำไมจะไม่มีมูลค่าเพิ่มเน้นทั้งพุทธคุณพุทธคุณแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็การสะสมเนี่ยสามสามสิ่งเนี้ยทำไมจะไม่มีมูลค่าเพิ่มผมก็พยายามจะชี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะไม่ใช่ว่าผมสักแต่ว่าจะมาขายพระอย่างเดียวนะคือผมชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมได้สามารถที่ทำให้ เอฟ ซี ผมเนี่ยมีความรู้แล้วก็สามารถเช่าซื้อหาได้และทำให้มีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะตรงเนี้ยช่องผมเนี่ยคือผมจะชี้ตำหนิให้เห็นแต่ละแบบแต่ละแบบ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิป ส่วนเหรียญเจริญพรล่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่าราคาแรงตอนนี้ผมก็มีเปิดจองเหรียญเจริญพรกลางสร้างโรงพยาบาลถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปนะเนี่ยพิมพ์เจริญพรเจริญพรกลางสร้างโรงพยาบาลจะเป็นแบบนี้พระก็จะออกประมาณเมษาพฤษภาคมปีหกสี่ปีเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นพระหลักวาระจัดสร้างชัดเจนเหรียญมีความคมชัดแล้วอีกอย่างลุงป่องก็เป็นคนการันตีแต่เป็นรุ่นวัดสร้างนะลุงป่องไม่ได้สร้างลุงป่องเป็นคนแค่คุมงานเฉยๆและคิดดูอนาคตจะไม่แรงได้ยังไงถ้าเพื่อนๆไม่ตามรุ่นเจริญพรนะผมก็บอกได้เท่านี้แหละส่วนใครที่จะตามพระหลักรุ่นอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเหรียญหลวงปู่มีให้เล่นหลายรุ่นถ้าใครคิดที่จะสะสมแล้วก็เน้นไปทางเน้นพุทธคุณด้วยแล้วก็เน้นไปในทางด้านการเงินด้วยก็นั่นแหละครับผมก็ให้เล่นให้แนะนำให้เล่นให้เล่นเลือกพระหลักแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีงบประมาณก็พระหลักร้อยผมก็มีนะครับถ้าอยากได้ก็ทักแชทเข้ามาพูดคุยแล้วก็ใครแอดไลน์เข้ามาก็ไม่ต้องรอผมเพิ่มเพื่อนนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยได้เลยว่าสนใจรุ่นไหนแบบไหนแล้วก็รุ่นที่ผมไม่ได้ลงก็ถ้าเพื่อนๆมาถามให้ผมดูว่าแท้ไม่แท้ผมดูไม่ได้นะครับผมดูได้เฉพาะรุ่นที่ผมรีวิวเท่านั้นเนี่ยเช่นเจริญพรล่างพระทรัพย์แสนล้านเหรียญแอปเปิลเสาห้าแล้วก็เนี่ยเหรียญมหาลาภเสือคาบแก้วเหรียญสร้างโรงพยาบาลเนี่ยรวยทรัพย์แสนล้านเนี่ยเนี่ยผมดูได้หมดผมดูได้ประมาณ หกเจ็ด รุ่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีแง่คิดอะไรดีๆสำหรับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็จะติติงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ